การปฏิบัติการอายัดทรัพย์ในเฉินจื้อและพรินซ์กรุ๊ปเป็นแค่ตัวเปิดเกมเท่านั้นนะในการช่วงชิงอำนาจเหนือกัมพูชาของสหรัฐซึ่งจีนก็ไม่กล้าจะคัดค้านไม่เช่นนั้นจะถูกหาว่าหนุนหลังอาชญากรรมสีเทาอเมริกาประกาศว่าจะจัดการกับอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของนายก๊กอันกลุ่มหุ้ยวันนายฮุนโตหลานฮุนเซนกลุ่มจีนเป้ยนายซอโสการัฐมนตรีมหาดไทยกัมพูชากลุ่มนายลียงพัฒน์วุฒิสมาชิกและนักธุรกิจใหญ่แห่งเกาะกงการเข้ามาปราบสแกมเมอร์ในกัมพูชาของเกาหลีใต้ญี่ปุ่นประเทศเหล่านี้ก็คือแนวร่วมของสหรัฐที่ใช้การปราบปรามอาชญากรรมในกัมพูชาเพื่อกดดันจีนและช่วงชิงอำนาจในกัมพูชามาอยู่ในมือของตัวเอง จี ดี พี กัมพูชานะฮะตกควบจาก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผมถามว่านับจากนี้ไปใครจะมาเที่ยวกัมพูชาหรือมาลงทุนในกัมพูชายังมีเงินช่วยเหลือเพื่อพัฒนาหรือ โอ ดี เอ ที่กัมพูชาได้รับจากประเทศต่างๆได้มามากที่สุดจากประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฝรั่งเศสและไทยประเทศเหล่านี้ยังจะโอนเงินช่วยเหลือให้กัมพูชาอีกหรือเพราะว่าเงินที่นานาชาติให้ไปเก็บกู้ระเบิดทางการกัมพูชากลับเอาไปใช้วางระเบิดที่สำคัญคือเงินบางส่วนถูกเอาไปสนับสนุนกลุ่มสแกมเมอร์ไม่ได้ไปช่วยประชาชนชาวเขมรแต่อย่างใด